สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็จะมากินมาม่าเผ็ดระดับหนึ่งล้านเดซิเบลนะครับวันนี้กติกาของเรานะครับก็คือเราจะเป่ายิงฉุบนะครับถ้าใครแพ้ก็คือกินมาม่าถ้าใครชนะก็คือกินนมโรงเรียนนี่นะครับ
Okay.
ครับทุกคนครับแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาในเมื่อที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำการแข่งขันครับคนที่ชนะเนี่ยบอกจะได้กินนมแค่อึดเดียวนะครับไม่ใช่ว่าหมดหมดขวดนะครับเป็นเป็นรอบเป็นรอบไปไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อผมแพ้ผมก็เสียเปรียบนะมันต้องเป็นรอบเป็นรอบไปแต่ถ้าคนที่แพ้กินอันเนี้ยเป็นคำเป็นคำไปแพ้หนึ่งครั้งก็หนึ่งคำนะครับ
พร้อมสามสี่ยังยิงยาวจะกระเป๋า
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะครับทุกคน คนชนะ
ไม่เยอะเนาะหรือว่าเยอะ
กินนมครับชิวๆครับ
ไม่เคยกินแต่แต่ได้ยินว่าเผ็ด อ๋อ อ๋อปวดท้อง
No.
โอ้ยเข้าห้องน้ำก่อน นมหก อืม สุดจัด พอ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 เร็ว อ่า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย เสร็จโดน
นี่ครับทุกคน
เร็ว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 
คนคนแพ้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ
เร็วเร็วเร็ว ว้า
ดูครับน้ำตาจะไหลนะครับ มามามา อย่างยิงยาวปากกระเป๋า
เฮ้ยเฮ้ย เอาอ่ะเอาอ่ะดวงมาดวงมา เยอะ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 
เช็ดน้ำตาครับทุกคน
ยิ้มทำน้ำตา ยิ้มครับยิ้มต้องยิ้มยิ้ม ยิ้มทำน้ำตา
มา อย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
เฮ้ย โอ้ยนมจะออกจากปาก
ยิ้ม อะไรอ่ะให้กัน
นี่ครับ หยุดหัวเราะไม่ได้ เห็นเขายิ้มทำน้ำตาสงสาร ตาตา ตากล้องยังหัวเราะไม่หยุดเลย โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ ยัง ยังไม่หยุดครับ เร็วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮะ อย่างยิงยาว
ยังยิงยาวเอ้า
ยิงฉุบ
เฮ้ยเฮ้ย ชิวๆ เดี๋ยว
อย่างยิงยาวไปกับ
อย่าไปกับเป้าเฮ้ย
ยิงฉุบ
เฮ้ยเออ กัดฟันสู้ เดี๋ยวแล้ว
อย่างยิงยาวไปกับ
ยังยิงยาวไปเป้าเฮ้ยเออ
ยิงฉุบ นี่ครับคน ยิ้มยิ้มยิ้ม ทุกคนนะขออนุญาตถอดเสื้อกันหนาว
ครับกติกาต่อไปนะครับ <coughs> เราจะทำเป็นกัน กินกินพร้อมกันนั่นแหละช้อนแรกอะดูที่ว่าใครจะทำหน้าหน้านิ่งที่สุดใช้เวลาสามสิบวิสามสิบวิเท่านั้นเดี๋ยวให้มือกล้องเป็นตัวจับเวลา นะครับส่วนใครที่แพ้ก็เดี๋ยวให้คนชนะป้อนให้ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกัน อ๋อใครๆจะเป็นหวัด
ทุกคนครับขณะตอนนี้นะครับ อยู่บนดอยนะครับโคตรหนาวเลยครับ ติดลบหนึ่งองศานะครับทุกคนเหงื่อแตกครับทุกคน สุดยอด
พร้อม คำแรกเยอะๆเยอะๆคำแรกเยอะๆ ไป
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ด หวานเนาะมาม่าหวานเกินเขาหน้าไปหาที่เผ็ดเผ็ดไหม
เอาครบ
ใส่ทำไม
<coughs> เอารอบนี้คนละสองช้อน ต้องทำหน้านิ่งนะ
โอ้ยใส่ <coughs> ใส่ทำไมเนี่ยน้ำตาลเนี่ยโห
รอบเดียวนะ สองช้อนนะ อ่ะ รอบแรก อ่ะตักรอบสองเลย รอบสองเลย เอา เอาจะนับเลยนะ <laughs> สองสาม หนึ่งสองสาม สี่
เฮ้ยฝุ่นฝุ่นเข้าฝุ่นฝุ่นเข้าตาเว้ย
ห้า หก เจ็ด
โอ้ห้องห้องนี้นี่ฝุ่นเยอะมากเลยเนาะฝุ่นเข้าตาโอ้โห
แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า
ฝุ่นเข้าตาเนี่ยโอ้
หก สิบเจ็ด สิบแปด
เขาบอกว่าฝุ่นเข้าตา ก็ก็บอกว่าฝุ่นเข้าตา เออ เว้ยรู้สึกเหมือนจะเป็นหวันอ่ะ
โอ้โห ตกลงคือไม่มีใครแพ้ใช่ไหม
พอแล้ว
โอเค
เหลือสามสิบวิแล้ว
เฮ้ยเขาบอกพอ
คัดก่อน
เฮ้ยไม่ไหว
อ้าว ทุกคนครับ มันกินนมครับ
กินนมครับแพ้ครับ
มันแพ้ครับ
เอ้ยกฎเขาไม่ได้บอกห้ามกินนมเออ
กินนมครับแพ้ โอ้ยกินนมสองคนแล้วแพ้ครับ
ไอ้เหี้ยพริกเข้าตากู
ทุกคนครับ เราทำภารกิจไม่สำเร็จครับ
ฝากฝากช่องหน่อย
ฝาก กดไลค์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Min Channel นะครับ ย้ำว่า Min Channel ทุกคนครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลก่อนครับ